สวัสดีครับ วันนี้ครูเอ็มก็จะมาเฉลยนะครับหนึ่งในข้อสอบจุฬาภรณ์นะครับ ที่เพิ่งสอบไปในปีล่าสุดนะครับ หรือวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับปี 2025 เลยนะครับ ล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับ ลองมาดูกันข้อนี้น่าสนใจยังไง เขาบอกว่าให้ตัวอักษร M A T H S แทนจำนวนนับ นำตัวอักษรทั้ง 5 ครับ เติมลงในช่องต่างๆ ของตารางดังรูป ถ้าผลรวมของเลข 3 จำนวน ในแต่ละแถว แต่ละหลัก แต่ละเส้นทะแยงมุม จะต้องมีค่าเท่ากัน ผลรวมนะครับ จะต้องมีค่าเท่ากัน ทั้งในแนวตั้ง แนวนอน แล้วก็แนวทะแยง โอเคไหมครับ จงหาผลรวมครับของตัวอักษรทั้ง 5 ครับ ลองมาดูกันว่าโจทย์ข้อนี้น่าสนใจยังไง ข้อนี้ก่อนอื่นต้องสังเกตนิดนึงครับ เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าในแต่ละแถวเนี่ยเขาต้องการผลบวกเนี่ยเป็นเลขอะไรกันแน่ ซึ่งเขาแอบใบ้มาหลักนี้นะครับ หลักนี้ 15 บวก 50 บวก 25 ครับ ตรงนี้เราสามารถรวมได้เลย โอเคไหมครับ 15 บวกกับ 50 เป็น 65 65 ครับ บวกกับ 25 ครับ กลายเป็น 90 โอเคไหมครับ พอบวกเป็น 90 เรารู้แล้วครับว่านี้ต้องบวกได้ 90 หลักนี้ 90 หลักนี้ก็ 90 แต่แอบมองในแนวทะแยงนิดนึงครับ ตรงนี้ครับ 15 กับ t กับ 45 ครับ เวมขีดให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบวกได้ 90 เช่นกัน จริงไหมครับ ตรงนี้ 90 ตรงนี้ 90 แนวทะแยงนี้ก็ต้อง 90 แต่ครูเบมแอบเห็นแล้วครับว่าตรงนี้ครับเรามี 15 เรามี 45 ซึ่งมันรวมกันแล้วได้ 60 60 ขาดอีกเท่าไหร่ครับ ถึงจะกลายเป็น 90 ทำให้ครูเบมรู้ตัว t ขึ้นมาทันทีเลยครับ ดังนั้นตัว t จะต้องมีค่าเท่ากับ 30 นั่นเองครับ ตัวแรกครูเบมหลุดแล้วฮะ ได้ตัว t ครับ t คือ 30 โอเคไหมครับ จากนั้นพอครูเบมรู้ตัว t ครูเบมจะรู้ตัว a ทันทีครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทะแยงแนวนี้ครับA บวก t บวก 25 ก็ต้องได้ 90 ใช่ไหมครับ ดังนั้น 25 บวก 30 ได้ 55 55 บวกอีกเท่าไหร่ครับ ถึงจะได้ 90 ก็คือบวกอีกเท่าไหร่ครับ 35 นั่นเองครับ ทำให้ครูเบมรู้ตัวอะไรออกมาครับ ตัว A ครับ มันจะแบบต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ พอเรารู้อีกตัวเราจะไปหาอีกตัวหนึ่งได้ โอเคไหมครับ จากนั้นเรามาดูในแนวตั้งนิดนึงครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเราเอา A บวก H บวก 45 มันจะต้องได้ 90 ใช่ไหมครับ ที่ครูเบมบอกตั้งแต่ข้างต้นใช่ไหมครับ ดังนั้นตรงนี้ 35 บวก 45 เนี่ย ก็ได้ 80 แล้ว ดังนั้น h จะต้องเป็นอะไรครับ ที่มาบวกกันเนี่ยกับ 80 แล้วได้ 90 ก็คือ 10 นั่นเองครับทำให้ครูเบมรู้ตัวอะไรออกมาครับ ตัว h โอเคไหมครับตัว h ตัว H คือ 10 แอบมองต่อ อุ๊ย ตัว M น่าสนตัว M นี่น่าสนใจครับ ตัว M นี่เห็นไหมฮะ15 บวกกับ 35 ตรงนี้ก็ปาไปแล้ว 50 50 ขาดอีกเท่าไหร่ครับ ตรงนี้มันถึงจะได้ 90 50 ขาดอีกเท่าไหร่ครับ ได้ 90 40 นั่นเองครับทำให้ครูเบมรู้ตัว M ออกมาครับ พอครูเบมรู้ตัว M ออกมาตัว S ก็เลยไม่ยากแล้วครับ จริงๆตัว S หาได้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ ก็แนวนอนก็ได้หรือจะมองแนวตั้งก็ได้นะครับ ตรงนี้ 45 กับ 25 ตรงนี้ก็จะได้ 70 นะครับ 70 ขาดอีกเท่าไหร่ครับ ถึงจะได้ 90 S ก็เลยกลายเป็น 20 จบครูเบมหาครบหมดแล้ว พอครูเบมหาครบหมดแล้วเรามาดูกันคำถามก็ถามว่าจงหาผลรวมครับ ของจำนวนนับ 4 ตัว โทษทีครับ 5 ตัวนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลย M 40 ครับ A ครูเบมหา A แป๊บนึงนะครับ A 35 ครับ ตัว T 30 ครับ ตัว H 10 ครับ แล้วก็ตัว S 20 ครับ จับทั้ง 5 ตัวนี้บวกกัน ตรงนี้บวกกันได้ 30 60 100 135 นั่นเองครับ เป็นคำตอบสุดท้าย เป็นไงครับ ข้อสอบจุฬาภรณ์ข้อนี้น่าสนใจครับครูเบมชอบนะครับ มีความแบบลูกเล่นเยอะดีครูเบมชอบในแนวตั้งแนวทะแยงแนวนอนครูเบมชอบประมาณนี้นะครับ โอเคไหมถือว่าเป็นข้อสอบที่ดีเลยนะครับสำหรับข้อนี้ ไว้ครูเบมจะมาเฉลยข้อสอบข้อถัดไปให้นักเรียนได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ครูเบมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย